ลูกนี้พี่พลขอนแก่นเข้าวงมาแล้วยกขึ้นมาโอ้โหใส่คาเก็บสองแต้มในสนามโอ้โห เล่นกันโคตรมันทุกคน สวัสดีคนดูกับสามร้อยท่านด้วยครับใครเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานเพจเปตองชาติไทยครับ เราจะถ่ายทอดสดแบบนี้ครับ ในพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันด้วยครับทุกคน เราจะถ่ายให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมครับบ่อยๆครับเดี๋ยวเราจะ ทุกคนทุกท่านจะได้รับชมครับแมตช์กีฬามันๆครับเปตองมันๆแบบนี้ครับ ผ่านทางเพจเปตองชาติไทยของเราครับเอาครับน้องเมย่าครับส่ง ทางด้านเสี่ยบอมขึ้นมาก่อนครับและอาร์ตพิจิตรจะส่งนายนนทบุรีขึ้นไปตีสวนเลยลูกนี้ เปลี่ยนตีออกไปครับออกทั้งคู่ครับจะส่งทางด้านของน้องแฟ้มนนทบุรีขึ้นมาวางโซนก่อนครับ ยกขึ้นมา ใบนี้ครับขึ้นมาเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ครับ ขึ้นห่างๆตั้งโซนไว้ก่อนครับ ทางด้านของน้องเมย่าครับส่งเสี่ยบอมพิจิตรครับขึ้นมาวางโซนใบนี้อยู่ตรงไหนครับขึ้นมาแล้วลูกนี้เปลี่ยนด้วยทุกคนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปครับ ดูครับตั้งโซนให้ไล่ครับระยะนี้ก็ไม่ ได้เกรงกลัวอะไรส่งนายนนทบุรีมาตีโอ้โหลูกนี้ครับลายไม่ตรงครับ ออกทางด้านขวามือไปนิดนึงครับ และจะซ้ำอีกหนึ่งใบครับนายนนทบุรีต่ำอีกลูกหนึ่งครับลูกนี้โอ้โห งานจะเข้าครับทุกคน แบบนี้ไม่ดีแน่ครับส่งแฟ้มขึ้นมาวางโซนอยู่ตรงไหนขึ้นมาเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ครับ เอาครับทางด้านของน้องเมย่าจะส่งพี่พลขอนแก่นเข้าวงมาตีครับตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสอง ลูกนี้พี่พลขอนแก่นเข้าวงมาแล้วยกขึ้นมาโอ้โหใส่คาเก็บสองแต้มในสนามโอ้โห เกมคาอยู่ทุกคน ดูครับยกขึ้นมาคาไปก่อนครับตัดไม้ทีแฟ้มนนทบุรีขึ้นมาวางโซนใบนี้เปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้อีกหนึ่งลูกครับ แต่ลูกในมือทางด้านของอาร์ตพิจิตรเนี่ยหมดแล้วครับทุกคน พี่พลตีเกมตลอดครับ พี่พลขอนแก่นครับลูกนี้ครับ ตีโดนเกมครับทุกคนไม่จำเป็นต้องติดครับแต่ถ้าติดนี่เกินเกม ลูกนี้พี่พลขอนแก่นยกขึ้นมาใส่คาโอ้โห แล้วเกินเกมโอ้โห ดูครับพี่พลขอนแก่นครับลูกนี้ยกขึ้นมาแล้วใส่คาเกมครับโอ้โหโคตรแม่นทุกคน